โอเค เธอไม่ขี้เหร่จะตอบคำถามฉันได้หรือยัง เมื่อกี้นายถามอะไรนะ ฉันถามว่าเธอตั้งใจให้ฉันไปเห็นใช่ไหม แน่นอน คนที่ฉันรักคือนาย นายบอกว่าจะลองคบกับลู่จิงยี่ไง ที่รัก เมื่อกี้นายลากฉันลงมาจากเวทีแล้วก็ยังโมโหอีก ก็แสดงว่านายแคร์ฉันไม่ใช่หรอ ทำไมต้องยัดเยียดให้ฉันไปคบกับลู่จิงยี่ล่ะ เสี่ยวอาย ฉันยอมรับว่าเป็นห่วงเธอ ฉันรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างอาหลาน ไม่ใช่ความรักแบบชายหญิงเข้าใจไหม ไม่ นายโกหกฉันใช่ไหม เราไม่ใช่อาหลานกันสักหน่อย เราเป็นสามีภรรยากัน ความสัมพันธ์ของเราก็คือความรัก นายรักฉันใช่ไหม นายรักฉัน เฮ้อ เสี่ยวอาย ฟังนะ เธอลองคบกับลู่จิงยี่ดู พวกเธอเหมาะสมกันจริงๆ ไม่ ฉันรักนาย ไม่ได้รักลู่จิงยี่ ฉันไม่มีวันรักเขา ชีวิตนี้ฉันรักแค่นาย เสี่ยวอาย ใจเย็นแล้วฟังฉันนะ ไม่ ฉันไม่ฟัง ไม่ฟัง เสี่ยวอาย ไม่ร้องนะ เสี่ยวอาย เธอโตแล้ว ต้องรู้จักวางแผนชีวิตตัวเอง ไม่ ฉันไม่อยากอยู่กับผู้ชายคนอื่น เธอไม่ชอบลู่จิงยี่หรอ ไม่ได้ไม่ชอบ แต่ฉันไม่ได้รักเขา ไม่ได้เกลียดก็เพราะความสัมพันธ์พัฒนากันได้ เสี่ยวอาย เธอแค่ไม่รู้ใจตัวเอง เธอไม่ได้รักฉันเข้าใจไหม เธอลองคิดดู เธอรู้สึกกับฉันแบบไหน มันคือความเคยชิน ไม่ใช่ความรัก ดึกแล้ว ไปอาบน้ำนอนเถอะ ทำไมนายใจร้ายแบบนี้ ที่รัก ถ้าใจอ่อนกับเธอ ก็จะยิ่งทำร้ายเธอ เดินไหวไหม เจ็บ ปวดหัว ฉันเรียกคนมาพาเธอกลับห้องแล้วกัน ที่รัก ที่รัก ที่รักอย่าไปสิ ลองกลับไปคิดดูดีๆ มันดีต่อตัวเธอ ฉันรู้ดีว่ารักนาย แต่ทำไมนายต้องผลักฉันไปหาคนอื่น มู่จ้านเป่ยถึงแม้นายจะไม่รักฉัน แต่ฉันก็รักนายเหมือนเดิม ฉันจะรอวันที่นายรักฉันให้ได้ มู่จ้านเป่ยล่ะ อยู่ยิมค่ะ คุณชายบอกว่าถ้าหากคุณหนูทานข้าวเสร็จแล้ว ให้คนส่งไปโรงเรียนเลยค่ะ ไม่อยากเจอฉันเหรอ ฉันอิ่มแล้ว ไปกันเถอะ ห้ามใจอ่อน ฉันไม่มีวันสิ้นหวัง เสี่ยวอาย ถ้าเธอมีความสุขกับลู่จิงยี่ เธอก็จะไม่โทษฉันหรอก เสี่ยวอ้าย นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกแล้ว ต้องมีสักครั้งที่สำเร็จ มู่จ้านเป่ยกันนะ อะไรของเขาเนี่ย หรือว่าเขามีปัญหาด้านนั้น เสี่ยวอ้าย ฉันอิจฉาเธอนะ เธอยังมีคนคอยดุ ฉันไม่มีญาติสักคน ฉันก็อยากมีคนมาคอยดุบ้าง เย่จือ เธอไม่ได้อยู่คนเดียว เธอยังมีฉันกับเสี่ยวยี่ไง ไม่มีใครรังแกเธอได้หรอก ใช่ไหม แน่นอน เสี่ยวอ้าย นี่เป็นที่มาร์กนะ พรุ่งนี้เธอต้องไปถ่ายละครอีก เสี่ยวอ้าย ลองคบกับลู่จิงยี่ดูไหม ขอบใจนะ สถานที่ถ่ายทำ ลู่จิงยี่ ทำไมนายมาที่นี่ ได้ยินมาว่าฉากวันนี้เธอโดดน้ำ เธอไม่มีผู้จัดการอะไร ฉันเลยมาดูแทนอะ งั้นรบกวนด้วยนะ ไม่หรอก เออ เราไปกินข้าวกันเถอะ อืม ทำไมมีแค่ที่นั่งเดียว นายนั่งสิ เดี๋ยวฉันก็ลุกไปแสดงแล้ว เธอนั่งลง ฉันเป็นผู้ชาย จะนั่งให้ผู้หญิงยืนได้ยังไง เขาดีจริงๆ ไม่แปลกทำไมมู่จ้านเป่ยถึงอยากให้ฉันอยู่กับเขา อ่านี่ ฉันกลัวเธอจะเบื่อเบื่อเลยซื้อขนมมาด้วย อ่ะ นายรู้ได้ไงว่าฉันชอบกินมันฝรั่งทอด อบรสหม่าล่า ฉันเห็นเธอกินบ่อยน่ะ หรอ ฮะ สนิทกันดีนี่ ไม่รู้ว่าถ้าพี่จ้านเป่ยเห็นจะเป็นยังไง เริ่มงาน ฉากแรกเสี่ยวอายร้องไห้กลางเซลสายฝน ขอให้หานม่อเฉินอยู่กับเขา เป็นนางรองนี่จริงๆเลย สบายใจได้ถ้าไม่มีอะไรเทคเดียวผ่าน ไอดอล ฉันเป็นไอดอลเธอเหรอ ทำไมฉันถึงพูดออกมานะ เขาจะหัวเราะฉันหรือเปล่า มาต่อบทกันก่อน จะได้เทคเดียวผ่าน อ๋อค่ะ หานม่อเฉินจะเป็นศัตรูฉันหรือเปล่า อืม ใช้ได้ อนาคตน่าจะเป็นนักแสดงที่ดี <laughs> จริงๆแล้ว แน่นอนอยู่แล้ว อย่างเสี่ยวอายทั้งเก่งทั้งขยัน คุณคือ เพื่อนฉันนะคะ คุณอย่าไปฟังเขาพูดเลยนะคะ ไม่หรอกเขาพูดถูก เสี่ยวอาย เดี๋ยวก็เปิดกล้องแล้ว เตรียมตัวให้ดีล่ะ ผู้ชายคนนี้คิดว่าฉันเป็นศัตรูเหรอ ตลกฉันจะชอบเด็กแบบนั้นได้ยังไง ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดแทรก ช่างเถอะ เดี๋ยวนายนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ เตรียมพร้อม เริ่ม อย่าไป อย่าไปเลยนะ เสี่ยวอาย เป็นไงบ้าง ฉันไม่เป็นไร ฮัชิว ยังบอกว่าไม่เป็นไรอีก จามแล้วเนี่ย ขอบใจ เดี๋ยวเป็นหวัดไปอาบน้ำอุ่นที่โรงแรมแถวนี้ก่อนดีกว่า ก็ได้ ฮะ พี่จ้านเป่ยวันนี้เสี่ยวอาแสดงได้ดีมาก ยังมีคนมาดูแลอีก พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยดูแล อ้าเหยียน เขามีเรื่องอะไร เสี่ยวอาย อะไรกัน ถ่ายหนังแค่นี้ทำไมสภาพถึงเป็นแบบนี้ ฉันต้องไปถามให้แน่ใจ ช่างเถอะ ให้ลู่จิงยี่ดูแลเขาดีกว่า ดูจากนิสัยเขาแล้ว น่าจะดูแลเสี่ยวอายได้ แต่ทำไมใจฉัน ถึงไม่สบายใจกันนะ โรงแรม ถึงแล้ว นั่งลงก่อน ดื่มน้ำอุ่นก่อน เดี๋ยวฉันไปเปิดน้ำอุ่นที่อาบน้ำให้ โอเค เฮ้อ เอ็นดูจัง เสี่ยวอ้ายไปอาบน้ำได้แล้ว ฉันไปซื้อชุดแล้วให้ ให้คนเอามาให้แล้วนะ รบกวนด้วยนะ เพื่อนกันเกรงใจทำไม สบายจัง อุ่น สบาย เสี่ยวอ้าย เสี่ยวอ้าย ทำไมไม่มีเสียงตอบ ตอบสิ ฉันไม่ได้เป็นอะไร ทำไมเสียงไม่มี เอาชุดเข้าไปให้เธอ แล้วรีบบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ คุณคะ ตัวร้อนมากเลย ไม่สบายหรือเปล่าคะ สวมเสื้อก่อนนะคะ มาค่ะ คุณลูกคะ เข้ามาได้แล้วค่ะ เธอเป็นอะไร น่าจะเป็นไข้นะคะ ไปเรียกหมอมา ค่ะ เสี่ยวอาย เธอเป็นแบบนี้ฉันเจ็บใจจัง ตัวร้อนขนาดนี้เลย เฮ้อ อย่าไป เสี่ยวอาย เมื่อกี้พูดอีกรอบได้ไหม อย่าไปจากฉัน ฉันไม่ไปไหน อยู่ข้างเธอเนี่ยแหละ เสี่ยวอายตื่นแล้วเหรอ ไปพักที่บ้านไหม ไม่ ฉันอยู่ที่นี่แหละ แต่ ไม่มีแต่ มู่จานเป่ยไม่อยากเจอฉัน ฉันจะกลับไปทำไม โอเค ฉันอยู่ห้องข้างๆ ถ้ามีอะไรโทรหาฉันนะ รบกวนนายมากเลย ขอโทษนะ เราเป็นเพื่อนกัน จะพูดขอบคุณขอโทษทำไม ถ้ายังพูดอีกฉันจะโกรธแล้วนะ เอ ก็ได้ งั้นฉันออกไปก่อน มีอะไรโทรมานะ อืม ตอนนี้กับก่อนหน้าที่นอนหลับแตกต่างกันจัง มู่จ้านเป่ย ทำไมไม่มาเจอฉัน ไม่ชอบฉันเหรอ นายชอบผู้หญิงแบบไหน ฉันยอมเปลี่ยนไม่ได้หรือไง สองวันถัดมา รถยนต์ที่ตกน้ำถูกยกขึ้นมาแล้ว ขับรถต้องระวังหน่อยสิ คนในรถยังหาไม่เจอต้องรอดูอีกสักพักครับ นั่นมันรถมู่จ้านเป่ย เป็นไปไม่ได้ มู่จ้านเป่ย นายห้ามตายนะ รอฉันก่อน ฉันจะรีบไปหา อย่าตายนะ อย่าตาย ฉันกำลังไป เออ คุณคะ ฮัลโหล เขาไปไหนน่ะ ไม่ทราบค่ะ ไปไหนแล้ว มู่จ้านเป่ย ฮัลโหล เสี่ยวอ้ายเหรอ เขารีบพูดมา เมื่อกี้อยู่ๆ เธอก็วิ่งออกจากโรงแรม ฉันก็ไม่รู้ว่าไปไหน อะไรกัน แค่ผู้หญิงคนเดียวยังดูแลไม่ได้ ทำไมอยู่ๆ เธอถึงวิ่งไป รถของฉันตกลงทะเลออกข่าว เขาคิดว่าเป็นฉันเหรอ เตรียมรถ ทั้งหมด อะไร ไม่จ่ายเงินเหรอ หยุดนะ ห้ามเข้าครับ นี่ คุณครับ คนในรถล่ะ คุณครับ ห้ามเข้า คนในรถล่ะ ตอนถึงเจอรถก็ไม่พบแล้วครับ นี่มันทะเลน่าจะ